ฮัลโหลครับผมเรามาอยู่กับ ไอ ดี นี้นะครับ เฟสทวิตยกหมดนะครับ ไปด้วยความว่องไวครับ เดี๋ยวไลน์แมนโทรมาส่งข้าว คลิปตัดอีก ประมาณนี้นะครับ คนขายขายที่ แปดพันแปดร้อย นะ ชุด หัว เอ้ยมีหัวโจ๊กเกอร์ตัวนี้นะ ไอตัวแดงปะโจ๊กเกอร์มีครบเซตนะครับ ครบเซตไปถึงกระทั่งปืนนะครับ เลเวลห้านะครับ แปดพันแปดร้อย หมวกนี้มี กระเป๋า material เหลือตัวอันนึง ไปด้วยความว่องไวกระทะประมาณนี้ เครื่องเซต ก็ทรงผมครบนะครับ ไปดูที่ปืน เอ็ม สี่ The Full Level ห้าครับ ปืนอื่นๆใครตามหาเซต The Full นะครับ เลเวลห้าก็ ไอ ดี นี้นะอ่ะโอเคครับ แปดพันแปดร้อย บาท เฟสทวิตยกหมด สวัสดีครับ